ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ติดหนี้เยอะจนล้มทั้งยืน การเงินเข้าขั้นวิกฤต หมุนเงินจนท้อ ให้หลับตาว่าคาถานี้ก่อนนอน จะหมดหนี้กลับมามีเงิน ชีวิตประสบความสุข ความเจริญรุ่งเรือง บังเกิดโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน เศรษฐกิจไม่ดี เงินในกระเป๋าก็ไม่มี หันไปทางไหนก็มืดแปดด้าน 12 ด้าน หาทางออกแทบไม่เจอ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าสิ่งที่ต้องทำและยึดปฏิบัติตลอดที่เป็นทุกข์ คือการมีสติปัญญากับสมาธิ ในการตั้งรับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และสิ่งที่ทำให้มีสติกับสมาธิได้อย่างรวดเร็ว และเห็นผลที่สุด นั่นก็คือการสวดมนต์ภาวนาครับ พูดกันง่ายๆ คือถ้าเรามีสติ มีสมาธิ ปัญญาก็จะเกิด ที่สำคัญกว่านั้น จิตใจเราก็จะแน่วแน่ เข้มแข็ง ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายลง ไม่ใช่จะไปนั่งร้องไห้ โวยวาย หรือฆ่าตัวตาย นั่นไม่ใช่ทางออก แถมยังกลับสร้างปัญหาให้มากขึ้นด้วย ท่านผู้ฟังครับ ยิ่งทุกวันนี้ ปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวของทุกคน ซึ่งสุขภาพทางการเงินของบุคคล และปัญหาทางเศรษฐกิจนั้น ถือเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เราเกิดความเครียด วิตกกังวล กินไม่ได้ นอนไม่หลับ และหากปัญหานั้นไม่ได้รับการแก้ไข ปล่อยให้เรื้อรังเนิ่นนาน ก็อาจจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิด ความบาดหมางในครอบครัว หรือร้ายแรงที่สุด คืออาจนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ โดยเฉพาะกลุ่มที่กำลังมีภาระหนี้สิน และผู้ที่กำลังประสบวิกฤตเรื่องเงิน จะมีความเสี่ยงสูงกว่ากลุ่มอื่นครับ ครับปัญหาหนี้สินทำให้คนเป็นหนี้จำนวนมาก ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานหาเงิน เพื่อใช้หนี้และค่าใช้จ่ายในครอบครัว ส่งผลให้มีเวลาหาความสุขในชีวิตลดลง หรือขาดหายไป ขาดการใช้เวลาพักผ่อน ไม่สามารถระบายความเครียด หรือเล่าให้คนใกล้ชิดฟังได้ ซึ่งปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่จะตามมานั้น จะทำให้คนเป็นหนี้ทำงานได้ยากลำบาก ประสิทธิภาพลดลง การตัดสินใจก็ผิดพลาด จนอาจก่อให้เกิดหนี้สินเพิ่มเติมขึ้นมาได้ มีหญิงสาวรายหนึ่ง เธอได้เล่าเรื่องราวของตัวเธอเอง ที่ชีวิตติดหนี้จนมืดแปดด้าน แต่เธอก็พบกับคาถาบูชาเงินร่ำรวย ซึ่งเธอสวดภาวนาเป็นประจำทุกวันก่อนนอน ทำให้การดำเนินชีวิตประสบความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง บังเกิดโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน คาถาบูชาเงินร่ำรวย ก่อนจะหลับนอนให้ตั้งสติ กั้นหายใจก่อน แล้วหลับตาว่าตามนี้ อิติบูชา มหาราชา สัพพเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ครับ ซึ่งเรื่องราวของหญิงสาวคนนี้ เธอได้เล่าว่า สมัยก่อน เราทำงานด้านการเงินที่ภูเก็ต ตอนนั้นถือว่าเป็นคนมีเงินไม่ลำบาก ซื้อที่ดินด้วยเงินสด ใส่แหวนทุกนิ้วก็ว่าได้ ชีวิตสุขสบาย แต่ก็มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตนเองต้องลาออก กลับบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อกลับมาดูแลแม่ที่อายุมากขึ้นแล้ว เลยต้องเปลี่ยนจากพนักงานเงินเดือน มาเป็นเกษตรกรสวนยาง เริ่มเรียนรู้การเป็นเกษตรกรใหม่ทั้งหมด เพราะทำอะไรไม่เป็นเลย จากจับเงินเป็นหลักหมื่น มาจับเงินหลักร้อย บางวันทำงานหาหน่อไม้เกือบ4 ชั่วโมง ได้เงินแค่4 บาท พอเราปรับตัวได้ประมาณ10 ปี ก็เริ่มมีเงินมากขึ้น เก็บเงินได้หลายแสน มีลานยางพาราเป็นของตัวเอง ความรู้สึกตอนนั้น คิดว่าฉันต้องมีให้มากกว่าสมัยมนุษย์เงินเดือน จะต้องมีบ้าน รถใหม่ ให้คนอื่นยอมรับว่าเราเป็นเศรษฐีคนหนึ่งในหมู่บ้าน คิดไกลใหญ่เกินตัว พอเราเริ่มมีเงิน เราก็ใช้วิธีเอาเงินต่อเงิน คิดว่าจะทำให้เรารวยเร็ว แต่ได้เงินเยอะ เลยมาเป็นท้าวแชร์ ตอนนั้นมีทั้งหมด 42 คน วันแรกที่เปิดแชร์ ก็ได้เงินมาเลยหลักแสน เราก็เอาไปซื้อที่เลย เพื่อที่จะสร้างรีสอร์ท ตอนนั้นในใจคิดว่า ฉันจะกลับมาสบายอีกครั้ง แต่เพราะความที่เราไว้ใจทุกคน ในที่สุดก็มีคนที่ได้เงินแชร์ไปแล้ว ไม่ยอมส่งเรา เลยต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด เริ่มไปกู้เงินนอกระบบมา เพื่อจ่ายให้สมาชิกแชร์ เราต้องรับผิดชอบให้ทุกคน รู้ว่าดอกเบี้ยมันโหดมาก แต่เพราะไม่มีทางเลือกก็จำเป็นต้องยอม สุดท้าย จากหนี้หลักแสนก็กลายเป็นหนี้3 ล้าน ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะใช้คำอธิบายกับชีวิตว่าอย่างไร มันเหมือนเรารับไม่ได้เลย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ที่แย่ไปกว่านั้น คือพอเป็นหนี้ก็ยังไม่หยุดกู้ ตัดสินใจกู้ในระบบเพิ่ม เพื่อหวังทำธุรกิจซื้อเศษยางให้ปลดหนี้ได้ สุดท้ายก็ขาดทุน กลายเป็นหนี้ซ้ำสอง วนหาทางออกไม่เจอ พอรู้ว่ายอดหนี้กำลังท่วมตัว ก็ช็อตไปเลย3 วัน แบบนอนติดเตียงทำอะไรไม่ได้ ร้องไห้อย่างเดียว และหนักที่สุด คือมือปืนมาถึงหน้าบ้านเพื่อทวงหนี้ เอาปืนมาจ่อ หัวใจมันหล่นตุบ ฉันจะต้องตายแน่ๆ ฉันจะทำอย่างไรกับเงิน3 ล้านนี้ดี ต้องทำสวน ทำเกษตรอีกกี่ปี กว่าจะปลดหนี้ได้ ไหนจะค่าเทอมลูก ค่าผ่อนรถ ทุกอย่างมันแย่ไปหมด หาเงินได้เท่าไหร่ ก็ต้องเอามาใช้หนี้ จนแม่พูดว่า ท้อไปทำไม สมัยก่อนแม่ก็มีหม้อข้าวเพียง2 ใบ ยังเลี้ยงลูกมาได้ตั้ง12 คน ถ้าท้อก็สวดมนต์ให้หายเครียดก่อนนอน แล้วลุกขึ้นไปทำงานต่อ แล้วแม่ก็ทิ้งกระดาษแผ่นหนึ่งไว้ที่เตียง ตอนแรกเราไม่ได้สนใจอะไร แต่เพราะกลัวแม่เสียใจ เราจึงหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาอ่าน และนึกในใจว่า อะไรจะเสียแล้ว ลองสวดดูก็ไม่น่าเสียหายอะไร หลังจากสวดคาถาบูชาเงินร่ำรวยก่อนนอนทุกคืน ในช่วงหนึ่ง เรากลับมาคิดได้ว่า ทุกคนในครอบครัวมีแรงผลักดัน ที่ทำให้เราตัดสินใจจะเลิกท้อ และต้องสู้จะปลดหนี้ให้ได้ ตอนนั้น เราขวนขวายทำทุกอย่าง ไม่หยุดตัวเองแค่อาชีพเกษตรกร เพราะต้องปลดหนี้ให้ได้ พยายามคว้าทุกโอกาส เข้าร่วมโครงการต่างๆ ทั้งโอท็อป การสร้างรายได้จากของในท้องถิ่น เพื่อเพิ่มช่องทางในการหารายได้ อบรมมาหลายต่อหลายอย่าง ที่เราเริ่มทำการขายมังคุดอินทรีย์ ผ่านช่องทางทางออนไลน์ จากปกติเคยขายตามท้องตลาด จะขายได้วันละ 50 กิโล แต่พอขายผ่านทางออนไลน์ โดยใช้จุดขายเป็นมังคุดอินทรีย์ ทำให้คนซื้อได้เห็นผลิตภัณฑ์ ที่มาจากเกษตรกรตัวจริง ก็สามารถพลิกชีวิต ทำให้วันนั้นขายได้หมด 1 ตัน 1,000 กิโลกรัม ในวันเดียว พอหมดหน้ามังคุด ถ้าเป็นแต่ก่อน เราก็จะไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร นอกจากรับจ้างคนอื่น แต่ตอนนี้เราเห็นโอกาส ก็หันมาหยิบผลิตภัณฑ์ต่างๆในท้องถิ่น มาขายในออนไลน์ และกระจายไปยังเครือข่ายต่างๆทั่วประเทศ จากวันนั้นจนวันนี้ เราสู้หนี้มาตลอด 13 ปี ลองทุกอย่างจนรู้ว่าอะไร คือทางที่ใช้ในการหารายได้ จนผลของความพยายาม ทำให้เรามีไอเดียในการต่อยอดรายได้ ที่สร้างแบรนด์ หาสินค้าในท้องถิ่นมาส่งต่อ การขายออนไลน์ สร้างเครือข่าย ทำให้เดินทางมาถึงวันที่สามารถปลดหนี้ 1.5 ล้านได้ ภายใน 1 ปี เราไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันไหม แต่เรารู้ว่า ตั้งแต่เราสวดบูชาคาถาเงินร่ำรวยก่อนนอน ชีวิตของเราก็พบเจอแต่สิ่งดีๆ อย่างไม่น่าเชื่อ ครับ การสวดมนต์มีข้อดีหลายอย่าง เช่นช่วยจิตใจเป็นสมาธิ ช่วยใจเย็นลง มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น ขณะที่สวดมนต์อย่างตั้งใจ ความทุกข์ในใจจะเบาลงชั่วขณะหนึ่ง หรือคนที่สวดมนต์โดยมีเจตนา อยากสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า จิตก็จะเป็นสุขและได้บุญ อย่างเช่นในธรรมบทเรื่อง มัทธกุณฑลี พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณเชตวนาราม ทรงปรารภถึงมานพชื่อมัทธกุณฑลี ผู้นึกถึงพระพุทธเจ้าขณะใกล้จะตาย และไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ ในนครสาวัตถี มีพราหมณ์คนหนึ่ง ฐานะร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่เป็นคนตระหนี่ ไม่เคยให้สิ่งของอะไรแก่ใคร จึงได้ชื่อว่า อทินนปุพพกะ อันแปลว่า ผู้ไม่เคยให้อะไรแก่ใคร พราหมณ์มีบุตรชายคนเดียว เขาอยากทำเครื่องประดับให้บุตร แต่ไม่อยากเสียค่าจ้างให้ช่างทอง จึงเอาทองมาตีเอง แผ่เป็นตุ้มหูเกลี้ยงๆ ผู้คนจึงเรียกบุตรชายของพราหมณ์ว่า มัทธกุณฑลี แปลว่า มีตุ้มหูเกลี้ยง เมื่อมัทธกุณฑลีอายุได้ 16 ปี เกิดล้มป่วยเป็นโรคผอมเหลือง พระไม่ยอมไปตามหมอมารักษา เพราะเกรงจะเสียค่าจ้างรางวัล จึงไปหารากไม้มาทำยารักษาเอง จนอาการกำเริบหนัก ไม่มีใครเยียวยาได้ เมื่อรู้ว่าบุตรชายของตนกำลังจะตาย ก็นำบุตรมานอนที่ระเบียงข้างนอก เพื่อไม่ต้องการให้ผู้คนมาเยี่ยมเยือนบุตรชาย มองเห็นทรัพย์สินของตนภายในเรือน ในระหว่างจวนสว่าง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเล็งดูโลกด้วยพุทธจักษุ เห็นมัตตกุณฑลีในข่ายพระญาณ จึงเสด็จลงมาสู่นครสาวัตถี เพื่อรับบิณฑบาต เมื่อเสด็จถึงประตูเรือนของพราหมณ์ มัตตกุณฑลีนอนหันหน้าหันไปในเรือน พระศาสดาทรงทราบว่าไม่เห็นพระองค์ จึงเปล่งพระรัศมีไปแวบหนึ่ง มัตตกุณฑลีคิดว่านี่แสงสว่างอะไร จึงนอนพลิกกลับมา ในขณะนั้น อาการป่วยทรุดหนักมาก แม้แต่มือสองข้างก็ยกไม่ไหว ได้แต่น้อมใจให้เลื่อมใสในพระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า มัตถกุณฑลีมีจิตใจเลื่อมใสในพระองค์แล้ว จึงเสด็จลับตาไป มัตถกุณฑลีก็เสียชีวิตลงในขณะนั้น ด้วยจิตใจที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ในขณะที่ตนกำลังจะตาย จึงไปเกิดเป็นเทพบุตรในวิมานทองบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีนางอัปสรเป็นบริวารนับพัน ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นบิดา เมื่อฌาปนกิจบุตรของตนแล้ว ยังคงไปที่ป่าช้าทุกวัน เฝ้าแต่ร้องไห้คร่ำครวญ มัทธกุณฑลีเทพบุตร จึงจำแลงกายมาบอกบิดา ว่าตนคือบุตรชายที่เสียชีวิตแล้ว ด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า จึงทำให้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ พร้อมกับแนะนำบิดาให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ และให้สมาทานศีลห้าเป็นปกติ ฝ่ายพราหมณ์เมื่อกลับถึงเรือนของตน ได้นิมนต์พระพุทธเจ้า และพระสาวกมารับบิณฑบาตพร้อมกับทูลถามปัญหาว่า เป็นไปได้หรือ คนที่ไม่เคยถวายทาน ไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยถืออุโบสถ ไม่เคยบูชาพระพุทธองค์ เมื่อตายแล้วสามารถไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ เพียงเพราะทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธองค์ เพียงอย่างเดียวเท่านั้น พระพุทธเจ้าทรงย้อนถาม อธินปุพพกับพราหมณ์ว่า เหตุใดท่านมาถามเรา ในเมื่อมัทธกุณฑลี ได้บอกเล่าความจริงทั้งหมดให้แก่ท่านแล้วไม่ใช่หรือ จากนั้นทรงอธิษฐานจิตให้มัทธกุณฑลีเทพบุตร ปรากฏกายพร้อมกับวิมานและอาภรณ์ทิพย์ ตรัสถามว่า เทพยดา ถ้ามีกายงามยิ่งนัก ยืนทำทิศทั้งสิ้นให้สว่าง เหมือนดาวประจำรุ่ง เทพยดาผู้มีอานุภาพมาก เราขอถามท่าน เมื่อท่านเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เทพบุตรกราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ สมบัตินี้ข้าพระองค์ได้แล้ว เพราะทำใจเลื่อมใสในพระองค์เพียงอย่างเดียว
วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ